สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับกับ Luxier Channel นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ใน part ที่ 4 ของ Far Cry 4 แล้วครับ เฮ้โอเค เอาล่ะตอนนี้เราก็มีภารกิจอยู่ 2 ภารกิจ เดี๋ยวลองเข้าไปทำภารกิจที่ใกล้ที่สุดก่อนนะกันนะ Amitta ใช่ปะ
Sabal says I shouldn't be doing this.
I am teaching you to protect yourself.
ฉันสอนให้เธอปกป้องตัวเองได้
Ah, the tourist.
สวัสดีนักท่องเที่ยว
I'm Amitta.
ฉัน Amitta และนี่ก็บาดา
Hi.
เฮ้
Keep walking.
บาดาไม่ตามันสวยจังวะ
Look, I overreacted back there.
ขอโทษด้วยนะสำหรับที่ฉันทำเมื่อกี้
We're at war.
อ๋อ เมื่อ part ที่แล้ว
We keep losing soldiers, the work keeps piling up.
เขา กำลังโมโหอยู่ครับเกี่ยวกับ
Is there anything I can do?
เรื่อง ปัญหาของสงคราม
I'm not a soldier. I want to help.
Okay. Sure. There's a farm not far from here.
มีฟาร์มอยู่ ที่
Kanan runs it, but she's old and she could use your help with some wild animals.
ไม่ไกลนี้แล้ว ก็ มีคุณยายคนหนึ่งที่ต้องการที่ให้เราช่วย
I need you to keep the hides intact, so use this. Bhadra.
บาดาทำอะไรนะ
Pick it up.
ถือขึ้นมา ใหม่
Try again.
ใช่เยี่ยมมาก
Very good.
เดี๋ยวนะ ให้เราถือธนูนะ มีธนูอันเดียวด้วยนะบอกตรงๆอาวุธปืนอันอื่นไม่ได้ใช้ด้วย มีคานัน มีรถด้วย การขับรถที่ยิ่งใหญ่นะครับ เอา มีการสอนขับรถด้วยนะครับ แฮนด์เบรก โอเค ก็เหมือนกับภาคที่แล้ว เอา Drive and Shoot โอ้ ภาคนี้มีการปรับ auto drive ด้วย ไปครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ auto drive ครับ ตอนนี้ แว้นอย่างเดียวครับ โว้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  เอ้ย ใจเย็นใจเย็น โอ้โห ขับเร็วมากครับ โคตรชอบรถคันนี้เลยแม่ง ขับสบาย วัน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  จะถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ โอ้ เสียงเกมมันดังไปป่าวะ โอ้ใจเย็นปะ โทษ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  โทษครับ
Amita sent me over. She said you might have
ป้าแม่งตกใจเลย
some kind of wild animal problem.
พูดไม่ออกเลยอะ
Hey, Amitta, I have no idea what I'm supposed to do here.
ป้าเขาไม่ยอมคุยกับเราเพราะ เราจะไปชนเขา
Wolves are a common nuisance for Kanan's farm.
ครับ
She's killed off a number of them, but this year they're especially aggressive, and I'm worried about her. There's a den nearby. Clear it out, huh? I think Kanan has supplies stockpiled somewhere on her farm that you can use. And Ajay, skin your kills. We can always use the pelts.
อ๋อให้ล่าหมาป่านี่เอง นี่แปลว่าหมาป่า เวนมันเลงไงวะเนี่ย อ๋อ คีนสกิล ได้เนื้อของ นก vulture ก็คือนกแร้งนะครับ ไอ้เหี้ย มันเล็งยังไงอะ เนื้อหมูพวกนี้ละล่าไม่ได้ครับ เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ขอเนื้อก่อนละบาย ทิเบตัน รู้สึกว่าจะเป็นเนื้อหมาป่าทิเบตันทิเบตวะ Reach Vantage Point มาทำไมล่ะเนี่ย ฮึบ อ๋อใช้คาเมล่าในการสำรวจไอ้นี่ได้ด้วย นั่นไง กินคนด้วยวะไอ้เหี้ย ความจริงเมื่อกี้ก็มันก็กินเราอะนะ แล้วเมื่อกี้เราล่าหมาป่าตัวนั้นได้ไงวะ <coughs> รู้สึกว่าต้องทำลายรังของหมาป่านะครับ เดี๋ยวขอมุมดีๆเล็งยิงก่อนเมื่อกี้โคตรเฟล มีธนูเหลือ5ดอกอะ เชี่ยแบบนี้ก็ไกลไป มันเล็งยังไงอะไอ้เหี้ย โอ้ยเกือบตาย ทำไมมันยังมีเสียงหมาป่าอีกวะ จำ ชิบ เดี๋ยว โอ้ โอ้ย พัน เอ้า มันพันผ้าพันแผลไม่ได้ครับ รูทไม่ได้แล้วด้วยอ่ะ ของเต็ม เปิดกล่องของก็ฟูอีก เจริญ เข้าไปข้างในครับ เฮ้ย เอาไม่ตายแล้ว ขนาดเล็งยิงตรงหัวเนี่ย ขอของหน่อยครับ ตังโอเคขอบใจ เดี๋ยวนี่ไปไงต่อ อ้อ EQ อ๋อมีเปลี่ยนเป็นธนูไอ้นี่ด้วย แล้วเปลี่ยนไงวะ ธนูไฟเหรอ P R EQ Fire Arrow เย เออ <laughs> กรรม เฟลครับเมื่อกี้ เราก็นึกว่าให้มันเป็นระเบิดข้างใน เฮีย โคตรพลาด เอาใหม่เอาใหม่คราวนี้ ธนูนี่มันเล็งยังไงวะ ปกติภาคที่แล้วมันมี จุดจุดดอทให้เล็งครับ โอ้โอ้โอ้ ยังไม่ทันจะได้ทำหาอะไรจะตายอะ ภาคที่แล้วมันมีดอทให้เล็งครับ แต่ภาคนี้นี่ เหมือนไม่มีเหมือนไม่มีปะมันมีแค่แก่นอะไรไม่รู้ให้เล็งอะ กำติดต้นไม้ ไม่โดนเลยวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็น โอ้ย ผมจะไม่ใช้ธนูอีกแล้ว <laughs> ถัดจากภารกิจนี้ผมจะไม่ใช้ธนูอีกเป็นอันขาด โอ้มันมากับ เฮ้ย ทำร้ายลูกสาวกูได้ไง นี่ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองมาแต่นี่มันหมูปะ <coughs> เออโอเค สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์ ใบจ้า ของเต็มแล้วอ่ะ เก็บไม่ได้แล้วเซ็ง <coughs> โอ้ยตัง68,000แล้วจ้า รู้สึกต้องให้ยิงอันนี้พังนะ กดเป็นธนูไฟ ยิงเข้าไป เมื่อกี้ครับ ดันไปยิงจากในรัง แม่งระเบิดออกมาเลย Return to Canaan นะครับ นี่รถมีให้ทันที ขับสิครับ จะรออะไร เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น เกือบชน ตรงนี้ออโต้ไดไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันไม่มีถนน ว้าย ใจเย็น ลงสิครับ รออะไร อ้าว แล้วไม่รู้จักพาลงมา แล้วนันเสือกจะมาเองอีก เจริญ เอาสวัสดีบาตา
Hey. Bhadra, how are you?
Good.
Good
I brought you these pelts. I thought maybe you could use them.
เอามาแล้ว
It's a good Ajay. But you keep them. She has enough for her Thangka paintings.
I'm sorry, Tonka what?
This one is about the life of a guru. This one is about the demon Yalung. This one is about the goddess Kira. And that one is about Bhadra, the next Tarun Matara.
ชาลุนมาทาร่าคืออะไรวะ
Tarun Matara is a living goddess, if you believe Sabal. It's no life for a child, being treated as an object, thing. Thanks for your help. Later, I'll show you how to put those to good use.
ชิดึง <coughs> รู้สึกว่าการที่เราไปล่าเนื้อมาเมื่อกี้นะครับ โอ๊ยมี skill ให้ up ด้วย นี่มันมี skill เดียวให้ up เองเหรอวะ Aim and fire any side arm while moving body อัพไม่ได้ด้วย เกียร์เอ้ย เอานี้ดีกว่าเลือดไม่ค่อยมี เดี๋ยวเน้นอัพสายเลือด นี่เลือดโผล่มา3หลอดแล้วจ้า ธนูนี่เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย รู้สึกเมื่อกี้ที่เขาพูดกันก็คือ เราเอาเนื้อมาเพื่อที่ทำเป็นรูปเขียนนะครับ ก็จะมีเทพแห่งความอย่างรู้ เทพแห่งความรู้ เทพแห่งความ เทพแห่งปีศาจ แล้วก็เทพ Goddess เทพธิดาไกราชนะครับ และนี่คือบราดาครับ บาดาคือเทพที่เป็นเทพที่ มีชีวิตอยู่ ซึ่งรู้สึกว่า ก็คือ ทารุณมาทาร่านั่นเอง เอาเด็กมาเป็นเทพเนี่ย คิดอะไรของเขาอะ ชิบ อ๋อ ภารกิจต่อไปภารกิจของ sabal เดี๋ยวนะเราคราฟของแล้วว่าตรงนั้น มันกดคราฟนั่นไง crafting เฮ้ถือของได้แล้ว wallet ก็คราฟโอเค อย่างอื่นนี่ยังคราฟไม่ได้
The following is an announcement from the Ministry of Public Affairs and Social Harmony.
ไอ้ใจ เกื อบชน
Did you know that within 1 year after Pagan Min's arrival,
กับผมคิดว่าเราไม่ ควรที่จะขับเอง
violent crime in Kyrat dropped by 99%?
นะครับ ในบางที เฮ้ยนั่นมันหิน ผากระโดดตึง
Keep Kyrat safe for all its citizens. Stand with Pagan Min. Join the Royal Army Regulars and make your family proud.
เอ้ยมันมีแท่น กระโดดสตันจัมให้โดดด้วย
May the light of Pagan shine upon you all.
โดดเลย โอเค ไปก็ได้ F ไม่คิดแล้วหมดเลยอะ ตรงนี้มีสมุนไพร โอ้ยรูทแบ็กเต็มอีก เดี๋ยวไปขายของก่อน นี่รู้สึกว่าจะเป็น บาดา
My husband loves to sew. He used to make clothes for the whole family.
นี่ก็บ่นจังเลย
Now he makes uniforms for the Golden Path.
There is new blood in the Golden Path.
ขาย ของหน่อยจ้า
Look what the
New Weapon Unlock โอ้ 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 เยอะจังวะ นี่มึงจะเยอะไปละ โอเค ขายของ Quick Sell เยี่ยม Refill Ammo โอเค ซื้อของ พวกคิวนี่เดี๋ยวเราไปคราฟเอาเองได้นะ มีปืนเก็บเสียงไหม ผมนี่สาย stealth เลยครับ Signature Weapon ยังไม่เอาอะครับ มีแมปให้ซื้อด้วย หรือภาคที่แล้วมันก็มีวะ แต่กูไม่ได้ดู ยังซื้อไม่ได้ครับ เอาเป็นว่าเอา AK47 มาก่อนแล้วกันโอ้ยมีให้ customization อันนี้ sidearm only โอเคใช่อันนี้ ปรับแต่งยังไงดีอะเนี่ย scope เอ้า ปรับ ปรับอะไรก็ปรับไม่ได้ sidearm อันนี้ ไม่มีอันไหนที่เรา unlock ได้เลยครับ ช่างเถอะ
Considering the war, you're lucky you can still buy and sell.
งั้นอย่าพึ่งเลย sabal อยู่ห้องนี้ครับ เดี๋ยวไปหา sabal ก่อนแล้วกัน ช่วงนี้เจ็บคอ ไม่น่ากินเยอะเลย
Fuck! Give him some morphine! And turn off that fucking radio!
รู้สึกจะมีคนเจ็บนะครับ
What happened to him?
He fell.
เขาตกลง มา
Pagan floods the airways and we have to endure his bullshit. Enough is enough! I told him to climb up the old bell tower, take over the transmitters, hijack the broadcast locally. Except...
I can do it.
ไอ้เหี้ยโง่สัตว์ <laughs> ไอ้นี่ตกลงมาจาก Bell Tower
There's nobody guarding it, but it's a tricky climb.
เพราะว่าจะไปปิด สัญญาณ transmitter ครับ
Promise me you won't fall.
I promise. I won't.
ก็ Bell Tower ก็คือเสาพวกเสาเสาที่ เสาห้าทุย เสาเสาที่ เราจะไปเปิดเพื่อขยาย map ครับผม Bell Tower อยู่นู่น โอเค รู้สึกว่า Amitta จะสอนเราล่าสัตว์ส่วน Bhadra จะสอนเรา เอ้ย
She's been a good animal,
ใครวะ
but she's too old to keep working.
เอ้า Lead the Bell Tower
And we need the meat.
sabal จะสอนเราเปิด เสานะครับ ภาพโคตรมัวเลย เหตุอันใดจึงเป็นชะนี ชึบ ป้าย ไปเลยรถกู้ใจ ถนนหนทางที่นี่ก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ เพราะว่า เหมือนกับว่ามีสงครามอะไรพวกนี้ไหม ความจริงมันต้องเหมือนกับทุกภาคแหละ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเขตไอ้นี่ ผมว่าเสียงมันดูดังไปนะ เดี๋ยวปรับให้มัน ลงมาหน่อย โอเค ไอ้นี่มันต้นอะไรอะ ชุบ Green Leaf นะครับ เอ้ย อะไรวะ Medkit กับ Grapple อ๋อ นี่ไงครับ จุดเด่นของภาคนี้ก็คือการปีนเขา ปีนขึ้นไป จัมกระโดด ถึงแล้ว จะไปยังไงเนี่ย น่าจะมีอยู่แถวนี้ปะนั่นไง ชุบ ฮายโอ้ยอ้าว มีปืนด้วย เก็บสิครับ งานนี้ ได้ sidearm แล้วครับ เฮ้ยอ้ายแล้วมันปีนยังไงวะ ต้องขอโทษคนเมื่อกี้ด้วยนะครับ เขานี่ขึ้นไม่ถึง Bell Tower ได้ ส่วนผมนี่จะปีนเขาขึ้นไปยังขึ้นไม่ได้ ไปล้อเลียนเขาเนี่ย ชึบเอามาอีกรอบหนึ่ง ชึบ ใครทำตกไว้นี่แสนจะใจดีนะครับ อึ๊บไม่งั้นเรานี่มีปัญหาในการปีนแน่ๆ Reach the bell tower โอ้ยเกือบตก ไปแล้วครับ เสียงใครวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวียง ชุบ <coughs> โอเค เอาปืนมา อ๋อ มันมีตรงนี้ ไอ้สัตว์ โอ้ มันมีต่อกันอย่างนี้ด้วย F ขึ้นไม่ได้ เสียงใครวะ โอ้เดินช้าแบ่งเลย เซลเซลชุบเรียบทั้งร้อย หมดแล้ววะ อันนี้มีให้ฉีกอะไรด้วย โอ้โห ฉีกแล้ว EXP ขึ้นบาน Bell Tower ก็เหมือนกับทุกๆภาคที่ต้องขึ้นไปชั้นสูงสุด รู้สึกว่าการที่เราฉีกโปสเตอร์จะเป็นการทำลายชื่อเสียงของเพแกนนะครับ The Stormer Signature Weapon is now โอเค แหลกนิดหน่อย ให้ remove ถ้ามันยังมีเสียงศัตรูอยู่วะ <coughs> ไปยังไงต่อเนี่ย ปีนไม่ขึ้น ขึ้นแล้ว ทำไมเสาภาคนี้มันดูปีนยากๆดีจริงๆ เข้าไม่ได้ เอาชิบหาย มีคนอยู่ ปีนกันละ มันอยู่ไหนอะ เฮ้ย อยู่ไหน มองไม่เห็น โอ้โอ้โอ้หนีก่อนหลบก่อน คือผมมองไม่เห็นนะครับ อยู่ข้างบนเหรอ โอ้ยอย่ายิง โคตรเสียเปรียบเลยมองไม่เห็นเขาขอไอ้ฮะ ภาคนี้เสือกมีคนมาตะเวน Bell Tower สมบัติ พลาดได้ไงเนี่ย อึบขึ้นหน่อย เรื่องสมบัตินี่ห้ามพลาด ไอ้บ้าเอ้ย อึบ ป้าย เฮ้ย สองรอบแล้วนะเว้ย ป้าเฮ้ย โอเค ขืนพลาดอีกรอบนึงนี่ โดนคนหัวเราะเยาะตาย Bell Tower ภาคนี้ก็ปีนยากเหมือนกันนะครับเนี่ย <coughs> ผมขอโทษจริงๆครับ คนที่ผมล้อเลียนไว้ ตั้งแต่เดินมานี้ยังหาไอ้ศัตรูคนเมื่อกี้ไม่เจอเลย นั่นไง เฮียมันก็ไม่อยู่ปะวะ เอ้ยมีสมบัติด้วย เปิดเอา Wedding Photo ถ้าใครเอารูปแต่งงานมาไว้ตรงนี้วะเนี่ย เอาละทำลายเสาแรก ชุบวันเสาร์มันจะมีคนเดียว ชิชิดึงดึงดึง ฟาร์มของ อ๋อ นั่นคือ จุดที่เรามาครับ โออิชาเฮาส์ ไกราด ดิฟิวช คือที่ คืออะไรวะ เฮ้ เปิดแมป โอ้ สว่าง สว่างแบบสว่างชิบหาย ชิดึง แล้วไปยังไงต่อ ก็ต้องใช้ซิปไลน์ โอเคครับ เราเปิดเสร็จแล้วเรียบร้อย ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับวันนี้ เฮ้ย เสียงใคร เสียงใครยิงกันวะ
Ajay, it's Sabal. Good work on the tower, brother. We're broadcasting on its frequency and bringing the truth to the people.
เฮ้ นี่มันเนื้อนก
When you have time, go see Longinus. He's a friend to the Golden Path, and he'll be grateful you helped us.
Longinus?
ลองจีนัทก็มา
Little crazy, but if you want guns, he's the man to see. I'll update your map.
โอเค part หน้าเดี๋ยวเราจะไปหาลองจีนัทกันนะครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ